แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ
A few moments later.
Continue straight. Then, you will arrive at your destination.
ลืมดูอ่ะวันนี้มันเปิดหรือมันปิดปรากฏว่ามันปิดนะวันนี้ <laughs> มันมีตารางนะบางวันจันทร์ก็ไม่ปิดนะส่วนมากจะปิดเหมือนประมาณทุกๆวันจันทร์ประมาณอาทิตย์ที่2ที่3อะไรเงี้ยต้องลองดูผ่านเว็บไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่พิพิธภัณฑ์รถไฟนะครับ
A few moments later.
เราก็มาถึงแล้วพิพิธภัณฑ์รถไฟนะครับนาโกย่าเราจอดรถฝั่งนู้นนะ ในตึกมันเป็นเหมือนห้างอ่ะ
We are in the process of settlement now. Please wait a moment.
ไปโอ้มาถึงก็เจอความมืดเลยนะ Guinness World Record ด้วยนะรถไฟ maglev ที่ speed สูงที่สุดอยู่ที่ 581 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ตั้งแต่ปี 2003 แล้วเหรอ นี่ครับ นี่คือข้างใน maglev นะ มีที่นั่ง ก็กว้างใช้ได้เลยนะ ก็เขามีทดสอบอยู่ที่ Osaka Nagoya โตเกียว นี่คือเส้นทางนะ วิ่งผ่านภูเขาด้วย นี่คือของจริงเลย เขาพยายามจะปรับปรุงมันมาตลอดนะ ตอนนี้เขาได้ Guinness World Record ที่ 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เร็วมากๆเลยโอ้ห้องนี้เป็นห้องแบบจำลองรถไฟนะ รถไฟเยอะมากมายอ๋อภูเขาไฟฟูจิร้านอาหารที่นี่เป็นเหมือนข้าวกล่องรถไฟนะจ้าดา นี่ข้างในเป็นแบบข้าวอย่างนี้นะ แล้วก็มีหมู แม็กเลบจากมุมสูงนะครับ ข้างนอกก็มีเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นชั้น Green Car หรือชั้น First Class นะครับ โอ้ ดูที่นั่งดิ ไหนลองดิ โอ้โห มันสบายแบบว่าสบายเวอร์เลยนะ เป็นรถรุ่น N700 นะ ที่เขาให้บริการอยู่ปัจจุบัน ใช่ ก็นี่ยาวมาเลย เราเดินมา <laughs> เดินจากข้างใน ระบบ automatic นะครับ มีการล็อกความเร็ว แล้วก็มีแบบว่าถ้ามีจะชนคันข้างหน้ามันจะหยุดเอง ถ้าแผ่นดินไหวนะ มันจะส่งสัญญาณไปที่รถไฟให้รถไฟหยุด
เหรอ
ใช่ แผ่นดินไหว
วอ
รถไฟก็จะหยุดทันทีเลย การเปลี่ยนทางรถไฟอ่ะ เขาใช้ระบบนี้ในการเปลี่ยน ใช้หลักการก็คือวิ่งบนรางเดิม แต่ว่าเอารางใหม่มาใส่ด้วย มันก็จะเป็นแบบว่าประมาณนี้ เปลี่ยนได้ เสร็จสิ้นการชมพิพิธภัณฑ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปยัง Nara Park เลย แล้วเจอกันที่ Nara Park เลยนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ถึงที่ Nara Park เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมาจอดรถตรงข้างหน้า ตรงแยกก่อนเข้าไปในสวน ตรงนี้มันราคาพอรับได้ 30 นาที 220 เยนนะถ้าใครสงสัยว่ากวางร้องยังไงนะ ขออีกรอบครับ มันเสียงมันออกมาจากไหน จากปากหรือว่าจากตูด
ปาก
ฉันก็หนาวเหมือนกันนะ นายไม่รู้หรอกว่าฉันหนาวแค่ไหน เพราะฉันไม่มีเสื้อกันหนาว แถวนี้มียาลูกกรเพียบเลยนะ นี่ ยาลูกกร <laughs> หลอกกันนี่ มันหากินเองได้ใบนี้ มีความเยอะมากๆเลย แล้วมันก็หาอาหารตลอดเวลา อย่างนี้เอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้
แล้วรู้ว่าใครมีหางก็จะวิ่งเลยนะ กินโซ่อร่อยหรือเปล่า กินได้ไหมเนี่ย ทดสอบฟันนะครับฟันอาจจะเป็นฟันแข็งแรงกัดเหล็ก อันนี้คือ Great Buddha Hall นะครับ วัดพระใหญ่นะครับ เทียนมันมีรูอยู่แล้ว ใช่ เสียบเลย โอเค เฮ้ย แค่ซื้อก็เดินมาแล้วอะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่ดึงสิ เฮ้ยขนลุกเฮ้ยมันดึง มันดึง มันดึงมันดึงมันดึง ไม่มี ไอตัวใหญ่นี่กินเยอะ กินไม่อิ่มเลยอ่ะ ให้ตัวเล็กบ้าง
ทั้งตัวเลยอยู่เฉยนะ
โดนดึง ตัวใหญ่มันเข้ามากระชากฉุดกระชากถ้าไม่ให้มันนะมันก็ดึงเสื้อ เอาอีกเหรอ โอ้แค่นั้นก็โดนลุมจะตายแล้วนะนี่โคตรเยอะเลย เก็บกัน เฮ้ยเราค่อยๆเล่นไม่ไม่ ไม่มี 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 ไม่เห็น ทีละอันทีละอัน เฮ้ยเชฟ หมดหมด เอาไหม เอาใช่ไหม มันขอมันขอ มันขอ เคารพยังเคารพ เคารพยัง คนนี้ ไปหนึ่ง หนึ่ง อันนี้ ตัวนี้ตัวนี้ หมด โดนกวิด เห็นไหมแอบเพื่อนไม่เห็นเร็วเร็วเร็ว มามามา เพื่อนไม่เห็น หมด หมดแล้ว <laughs> เหยียบกวางเหรอ อ้าวหมดจริงฮะนี้ ถ้าเราถือไว้อะมันจะเห็นแล้วมันก็จะวิ่งเข้ามาลุมกันเลยเราจะแจกจ่ายไม่ทันนะเราต้องเอาซ่อนไว้ก่อนแล้วค่อยๆเอาทีละอันทีละอัน แถวนี้กวางมันเดินเพ่นพ่านกลางถนนเลยนะ ไม่ยอมข้ามอ่ะ ทำอะไรกันเต็มเลย ใครเรียกผมเยอะ ผมคือกวางนารานะฮะใครเรียกผมเยอะ
เอาตัวเมีย
ฉันเรียกกวางนารานะคะ <laughs> พอก่อน
A few moments later.
โอเค อันนี้ก็เป็นโรงแรมในเครืออาป้านะครับที่นารา โรงแรมอาป้านารา โอ้ ห้องน้ำสไตล์เดิมแต่ว่า เล็กมากๆนะครับ <laughs> พื้นที่เล็กเล็กที่สุดเท่าที่ เคยเจอมาแล้วมั้ง โอเค ก็ มีน้ำให้ด้วยนะครับ มีแก้วมีอุปกรณ์ทั่วไป มีทีวีใหญ่เริ่มเพิ่มเลย นี่น่ากินอ่ะ โอ้โห ขนมปังน่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้คือร้านขนมปังเมื่อกี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะกินอันนี้นะ ซาเมงแล้วไก่6ใช่ไหม ได้มาแล้วครับ เพลงในร้านนี่ล็อกมาก ราเมงนะครับแล้วก็ไก่ทอด นะครับ ขออนุญาตไปกินกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะไป Universal Japan นะครับอยู่ที่ Osaka นะตอนนี้ผมอยู่นาราเดี๋ยวผมต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็ ขับรถไปที่ USJ เลยเจอกันที่ USJ ครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ